แม่แต่ละวันนี่รถมาไม่ซ้ำเลยอู่นี้ เชฟโรเลต โอ้สวยดีนะเชฟรุ่นนี้ดูดิ นี่รถซิ่งรถซิ่ง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้ว โอ้ <coughs> มาแต่ไหนเอกนี่ อันนี้ดอง อันนี้ดอง มาแต่สายเอก สวัสดีครับ พี่มาทำอะไรนี่
ยกกันชน
นี่นะ
ชนยก
ทำไมต้องยกอ่ะ
ให้รถเกตนะ
<laughs> อันนี้พี่มาจากไหนนี่
ขอบคุณมาก
ฮะ
ขอบคุณมาก
หนองบุญมาก นี่รถใครนี่รถพี่เลยเหรอ
ของเสียนุนี่แหละ
อ๋อของเสนุ มาจัดกันชนยกเฉยเลย วิ่งอยู่ไหนนี่เสนุเนี่ย
อยู่บ้านเลยครับตอนนี้
ได้วิ่งไหม รายงานเสริงสางล่ะ
กำลังเก็บเสร็จแล้ว
เหรอ
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว
อ๋อ อันนี้ยกมอเตอร์ใช่ไหม หรือว่ายกมือ โอ้ ช่างต่อทำแต่กันชนยกก็พอแล้ว <laughs> เอ้เจ้าของรถคันนี้ไปไหน เนี่ย ฮะ
รับสาว
อ้าว อันนี้ของคันไหนนี่ อันนี้กะเอาวันเดียวจบเลยใช่ไหมนี่ ฮะ จบไหมช่างต่อวันเดียว
ไม่จบ
ฮะ
ไม่แน่
2 วันจบใช่ไหม
ไม่จบอีก
วันนี้หวยออกดิช่างนบ ซื้อยัง ฮะ ไม่ซื้อละ
จริงๆ
<laughs>
ซื้อไม่ถูก
ซื้อก็ไม่ถูก แต่งวดนี้ผมชอบอันนั้นนะ90
เอาอีกแล้ว
นี่ อันนี้ก็ของมัน นี่จัดมาใหม่เหรอ ของมันแพงไง เพราะว่ากันชนชุดเนี้ย น่าจะอยู่ราวๆ 20,000 ครับ 20,000 ถึง 25,000 นี่ครับมอเตอร์ที่ ยอดฮิตเลยก็คือตอง8นะครับ แต่นี้มีลูกปืนหมดแล้ว
เป็นอาจารย์บี
อัดจารบีได้ ต้องเอารถมาจอดทำอย่างเดียวใช่ไหม หรือว่าทำส่งได้
ทำส่งก็ต้องเอาไปแปลงเอง แปลงพวกไอ้รูน็อตจับพันซี
อ๋อ นี่นะ
ใช่รูน็อตจับพันซีต้องแปลงเอง
อันนี้จะเป็นแป้นจับมอเตอร์ จับน็อต4ตัวใช่ไหม
ใช่
คันนี้ก็จะเป็นรถเสียนัท เสียนุโชคแสนศักดิ์นะครับ เอ๊ะเขาเพิ่งใส่ราวไฟมาหรือเปล่า ชอบแต่งรถเหมือนกันนั่นเนี่ย ตอนแรกยังไม่มีราวไฟเลยเด้คันนี้ อ๋อนู่นมีคนอยู่เด้ฝั่งนู้น ขัดล้อเสร็จยังไปดูหน่อยสิ สวัสดีครับ ขัดเสร็จยัง
กำลังขัดอยู่
กำลังขัดอยู่เหรอ โอ้ขัดวันละล้อเหรอ ไม่เงาเข้าวัดไม่ได้ใช่ไหมนี่
ไปรับเมียไปทำไมเมีย
งานบุญวันที่5ครับรถต้องหล่อเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ขัดอะไรบ้างนี่
ขัดแค่
ฮะ
ล้อ
พวกบังโคลนพวกล้อ
โอ๊ตมันโคตร ทำไม่ไหว
ขัดไม่ไหวเหรอ พี่ไปไหน
ไปรับสาวครับ
ไปรับสาว นี่ผมชอบเดี๋ยวขออนุญาตไปครับ ผมชอบ ดีโวเหมือนกันนะหล่อดีนะ เนี่ย เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขามีชุดแต่งไฟตัวนี้ โคตรหล่อ ฝากระโปรงเคปลา เอ๊ะเขายกไว้ ผมเคยดู เขารีวิว อันนี้แหละเขาว่าห้ามยกไว้ เดี๋ยวสปริงมันล้าเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่นี่เขายกเพื่ออะไร ยกเพื่อไม่ให้ ลูกยางมันเสียหรือเปล่า นะ เนี่ยมันจะเป็นสปริงไง คือถ้ายกไว้แบบนี้คือสปริงมันจะแบบ สปริงมันจะล้า จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ ดู ส่งได้เลย ดูข้างในหน่อยสิ วัยรุ่นนะมีรถแค่นี้ขับก็รอแล้วเดี๋ยวนี้รถพวกนี้ก็ไม่แพงนะมือสองอ่ะ ใหม่มาก เอี่ยมเลย สำหรับท่านใดที่อยากมาทำกันชนยกก็จองคิวได้ ช่างต่อนางรอง Facebook นะครับ ช่างต่อนางรองนะครับ บ้านหนองกก ช่วงนี้ก็จะมาช่างต่อบ่อยอยู่นะเพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ รถช่วงนี้ก็ รถดำรถแมคโครก็ไม่ค่อยได้ทำงานกันเท่าไหร่ อันนี้ก็เหลืออะไรไม่รู้นะ ช่างต่อเหลืออะไรคันนี้ ฮะ เหลืออะไร
ยกหน้าเหรอ ย้ำ
แต่มอเตอร์ติดตั้งไปแล้วนะ ประมาณนี้แหละนี่ คล้ายๆกัน มีมั่งของเสียพี ดองไว้ก่อนนะของเสียพีอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่นี่เราจะเฉียงนิดหนึ่งนะ ตัวนี้เหรอจับกันชน
ใช่
ตัวนี้เหรอ นี่อู้สูงมากเลย ผมเห็นของเมืองนอกอ่ะเขาทำตรงกลางเลยเด้ยกจากตรงกลางงืดเลยนะ
เป็นไอ้กระบอกเป็นกระบอกเนาะ
ฮะ เออ
มีหลายแบบ
มีหลายแบบใช่ ของเมืองนอกเขายกตรงกลางเลยนะ
เมืองนอก
เป็นกระบอกยิงตรงกลางแล้วก็มันจะงอยขึ้นมาอุ๊ มันทำได้หลายแบบ นี่ผมเพิ่งสังเกตเห็นไฟตัวนี้นะมันเป็นไฟดาวนะพี่น้องเห็นไหม เนี่ย ไฟแนวใหม่นะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ผมต้องไปแล้ว อ่ะก็ สุดท้ายนี้ก็ฝาก ไปถึงพี่น้อง FC นะ วันนี้วันหวยออกก็อย่าไปหวังอะไรมากมายนะครับ ทำงานหาเงิน รวยแค่นี้แหละคาถา ไม่ใช่ว่ารอวันที่1วันที่16ไม่รวยหรอกครับ <laughs> ตื่นมาทำงานหาเงินรวย โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก นี่เป็นเพื่อนเสียพีหรือเปล่า เหงายัง เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อาจจะมาบ่อยหน่อยนะอูนี้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม